ขอถ่ายรูปไปนะถ่ายคลิปหน่อย นี่ครับเป็ดย่างอาเฉิน อาเฉินเป็ดย่างชลบุรีแต่เขาอยู่ที่ Lampang นะ
พิกัดก็ห้าแยกพี่
ห้าแยก
ห้าแยกหอนาฬิกา
อยู่ห้าแยกหอนาฬิกาอยู่ไม่ไกลจากโรงแรมคิมเท่าไหร่
ไม่ใช่ ห้าแยกนาฬิกาอยู่
ฮะ
นี่เจ้าของร้านพี่
สวัสดีครับมาเฉิน อ๋ออยู่ข้างๆร้านขายเสื้อผ้าประตูน้ำเนี่ยครับ
ในลงในยูทูบ ไฟฟ้ามา
ก็ ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัว400
ตัว400
ตัว200
อ๋อครึ่งตัวครึ่งตัว กินไม่หมดหรอกตัวหนึ่ง
อ้าวเจ้า
ว้าว ดูใกล้ๆ
ตัว
เนี่ยทำไมขึ้นแล้ว นะครับก็เป็ดตัวละ400ครึ่งตัว200ฮะผมจะไปกินที่นี่รายการอาหารนะครับมีข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูกรอบอะไรต่างๆนานานะครับ ผมจะไปกินที่ร้านของเพื่อนนะฮะ ไปกินส้มตำร้านนั้นดีครับดูการชำแหละเป็ดอย่างมืออาชีพของเขาก่อน โอ้โหกลิ่นหอมมาถึงนี่นะครับ
ส้มตำเป็ดย่างมีไหมยังไม่มีเลยเนาะ
หอม นี่ไงวันนี้จะกินส้มตำเป็ดย่าง
ส้มตำเป็ดย่าง
นี่ครับในข้างในเอา ครับเอา
ลองจับถุงไว้ดีๆนะ
พี่ชิมหมูกรอบได้ไหมเอาอร่อยนะผม
ก็อร่อยเรียนก็อร่อยไหม
หัวหน้าเป็ดเนี่ย
อย่างละ50 บาทก็ได้
โอ้น่ากินครับ ครับ เดี๋ยวผมออกเอง
ไม่
เยอะด้วยครับ น่ากินจริง นี่ทำวันละกี่ตัวเนี่ย
ทุกวันก็18 19
หัวเราะอย่าง
ไอเฉินนี่ชื่อพี่เลยเหรอ
ชื่อหัวหน้ากุ๊ก
หัวหน้ากลุ่ม
หัวหน้ากลุ่มหัวหน้ากุ๊กครับ
หัวหน้ากลุ่มอะไรที่เนี่ยเหรอ
หัวหน้ากุ๊ก
กลุ่มเป็ดเนี่ยเหรอ
ครับผม
มีหลายร้านเหรออาเฉินเนี่ย
อ๋ออยู่ชลบุรีครับผมเป็นเจ้าของอันนี้แถมนะครับแถมให้ชิม
อ๋อแถมได้ด้วย
แถมให้ชิมโอเค
สุดยอดจริงมึงปิ้นขอถ่ายรูปหน่อย
ชิม
นี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปถ่ายภาพนิ่งนิดนึงครับ
เจ้านี้
ไปดูใกล้ๆครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผมเป็นคนที่รักเป็ดนะครับชอบกินเป็ด เราไปที่ไหนก็จะชอบกินเป็ดอยู่สม่ำเสมอครับ และนี่ก็เป็นเป็ดร้าน อาเฉิน นี่ครับดูอีกทีครับอาเฉินเป็ดย่างชลบุรีนะดูกระแสนิดนึงครับ ถ้ากินครับแถมนี่ด้วยครับ
บอกว่าคือเป็ดย่างอาเฉิน
แถมหมูกรอบด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวจะไปกินจ่ายภาพนิดนึง
ร้านนี้อร่อยร้านนี้อร่อยขับไป
ทำนะครับอันนี้เป็นร้านแฟรนไชส์นะครับ มีเบอร์โทรแฟรนไชส์แต่ว่าที่ผมจะกินเนี่ยเป็น ร้านที่เขาอยู่ตรงข้ามกับวัดศรีชุมนะครับวัดศรีชุมอยู่ไหน ไม่ใช่ มัสยิดตรงข้ามกับมัสยิด แล้วก็วัดศรีชุมจะอยู่ทางซ้ายมือ อยู่ติดกับวัดศรีชุมเลยครับง่ายๆครับท่านก็มาที่วัดศรีชุมนะแล้วก็ จะมีชื่อว่าร้านครัวอีสานส้มตำเวียงจันทร์ร้านนี้ ร้านเล็กๆครับก็ เพื่อนฝูงเรานะครับ เขาก็ไม่ได้ผมมานี่หรอกแต่ว่า ร้านอย่างนี้เป็นร้านสเปคของผมอยู่แล้วนะก็มากินข้าวกันเราพามาเลี้ยงข้าวนะฮะ ก็ดูแล้วน่าจะอร่อยครับ ปลาร้าเขาก็ทำเองนะน้ำปลาร้านี่ ไม่ใช่ทำเองครับเขาเป็นสูตรของแฟรนไชส์ ไม่รู้มีการปรับสูตรหรือเปล่านะน้ำปลาร้าต้องทำแบบนี้ครับแล้วก็นี่กำลังจะทำ ตำปูปลาร้าเหรอ นี่ตำหรือตำลาว
ปูปลาร้า
ปูปลาร้า เป็นมาตรฐานครับปูปลาร้า คล่องแคล่วมากครับ กุ้งแห้งลงไป
ไม่ควรไม่ได้ถึงนอกผมที่หน้ากับที่แปลกอย่าง
แถวนี้ครับมีคนมาซื้อ
แก้วเป็นสวยสวย
อ๋อปูแบบนี้นะ
แค่เห็นแล้วว่ามันมีเหตุที่แบบเนี้ย
ปูสุกแล้วปูต้มแล้ว
จีบได้เพราะไทยเป็น แปลกมันเป็นภาพแบบนี้ คนในสวยในคนเป็นในคนที่เดียว
ข้าวเหนียวมีไหมครับ
นี่
ข้าวเหนียวต้อง5 บาทพอ กินไม่อิ่ม
เขียนไปพวกเฉย เขาอาจจะชอบที่ติด
โหแทบไม่ได้ตำนะคลุกปนกันเฉยๆนะพูดถึงนะ
สาว แต่ก็จะ
ตำเลยค่ะตำแป๊บเดียว
สูตรเอง ทำนิดเดียว โรยถั่ว แล้วก็ นี่อะไรครับเนี่ย อันนี้ไม่ต้องโรยเหรอ
ไม่
ค่ะอันนั้นเป็น ปลากรอบแล้วก็นี่ตำผลไม้
บ้านกันไปแกบอกให้ชอบ
ครับเรียบร้อยครับ
เนี่ยหรือร้านนาสปาของเพื่อนอะ ตรงที่โอ้โหมันเป็นแยก
อะไรน้ำปลาร้าไม่ใช่น้ำเป็ด
ไม่ใช่น้ำเป็ด
นี่ครับดูครับหน้าชัดๆนี่นะครับ น่ากินเลยครับ ฝั่งซ้ายมือนี่เป็นร้านผลไม้ยาวนะข้างวัดศรีชุมมีร้านเดียวนะครับที่เขาเป็นส้มตำลาบ
เอาเลยครับโอ้โห
ภาคเหนือค่ะ
ลาบเนื้อ
ลาบคั่ว
นี่ทำไว้ก่อนหรือว่าเพิ่งเอาตู้เย็นมาอุ่นเนี่ย
ไม่เตรียมทุกอย่าง
พอเตรียมแล้วว่าทำ
เตรียมแล้วก็มา นี่เลยมาผัด
ใส่ผงชูรสไหมปกติ
อันนี้ไม่ได้ยังไม่ได้ใส่ค่ะ
ยังไม่ได้ใส่
มาโหลด
ใส่ไปนิดนึงอะแล้วแต่
บอกว่า สวยหน่อย
ผมชอบหนังหมูเยอะๆโอ้ย
ยังไงก็ได้นะครอบครัวข้างทะเลาะกับเมีย
หัวชน เนี่ยก็ใส่
คือก็เตรียมเมียเขา
ร้านนี้ก็มีลาบด้วยจริงแล้วเนี่ยกินส้มตำก็เข้ากับลาบอยู่แล้วครับนี่เป็นลาบเนื้อเขา ทำผมบอกว่าพิเศษกากหมูเขาก็ใส่ ไม่ใช่กากหมูครับเป็นหนังหมูเยอะหน่อยครับ
ใช่
ก็ เขาคั่วอะไรเหรอข้างหลังทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำกับข้าวพี่ ทำกับข้าวกินเอง
สวัสดีครับ แกงอะไรกิน
ผัดหน่อไม้
หอมจริงๆใส่แหนมเหรอ
ใส่หมูสับอ่ะ
ผัดหน่อไม้หมูสับครับก็ วิถีชีวิตของชาว Lampang ครับ
คนเหนือ
ทำอาหารเหนือทำกินกันข้างหลังนี่เป็นครัวเลยฮะ เป็นทำนู่นทำนี่ได้ครับดีครับ แล้วก็เดินดู สองร้านเป็นพี่น้องกันครับ
อันนี้ทำกินทำไม่ได้ขาย
ครับผม น่ากินเลยส่วนใหญ่ทำเองน่ากิน
กินได้พี่
เอาเลยเอาเลย
เอาอร่อยนะพี่
นี่ครับก็พี่นันอาจารย์กับคุณอาทิตย์เกลือโลมาครับ ก็ผมจะนี่ครับน้ำเป็ดแล้วก็นี่เป็ดก็จะแกะแล้วครับ
อ้าวตัวข้าวเหนียวไหมอ่ะ
นี่ไงข้าวเหนียว
นี่มันใช่ก่ะ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
โอ้มันนุ่มนะ
อ๋อมันแช่
ข้าวร้อนข้าวร้อน
นี่นึ่งเองหรือว่าซื้อมาข้าวเหนียว
เอง
ก่อนนึ่งนี่ต้องแช่ก่อนไหม แช่ไว้คืนหนึ่งเหรอ มีน้ำหมาน้ำอะไรด้วยเหรอ แช่ปกติ ครับถ้าเป็นข้าวเหนียวทางเหนือเนี่ยทางอื่นผมไม่รู้นะเขาจะแช่ไว้คืนหนึ่งก่อนนะแต่สำหรับของลาวเนี่ยเขาจะมีน้ำหมาข้าวเหนียวคือเวลาจะแช่ให้น้ำมันเกิดเนี่ยเขาจะ มีน้ำเก่ามาแช่ให้มันเน่าๆก่อนแล้วก็เวลาแช่มันจะนุ่มเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นข้าวเหนียวของลาวเขาจะนุ่มแต่ที่นี่ผมดูเนี่ยก็นุ่มอยู่แล้วครับ นุ่มจนคิดว่ามันเป็นข้าวเจ้าหรือเปล่าเลยครับ แล้วร้อนๆเลยครับเดี๋ยวผมก็จะกินกับเป็ดนะฮะแล้วก็ มื้อนี้ก็อย่างว่าครับมี ตำปูปลาร่านะครับ สูตรของ แฟรนไชส์เวียงจันทร์นะก็จริงๆแล้วก็เอามาปรับปรุงนู่นทำนี่ทำแล้วแต่ชอบครับใครชอบอะไรเยอะก็ใส่มันเยอะไปครับส่วนนี้เป็นเครื่องปรุงของเป็ดนะครับแล้วก็น้ำจิ้มเป็ดแล้วก็น้ำซุปเป็ดนะครับ แล้วก็กำลังจะมีลาบ เหนือเดี๋ยวจะแกะเป็ดเลยแล้วกันท่าน นี่ครับลาบเหนือ
ที่
<coughs> ลาบเหนือเขาก็ทำใหม่ๆนะ โอ้น่ากินครับ
ตัวนั้นนะเป็น ตัว200ของแพง
จะละอ๋อเพราะว่าผมเคยหันเขาพิมพ์ราคาตอนตีไก่เป็นใบเท่าประมาณ400ครับตัว400ได้ตัวเอง
น่ากินครับนี่ครับ
จะละ แสดงว่าเอ๊ะ
สุดยอดไหม
400แต่ว่าถ้าเกิดอย่างสักอย่างบอกว่า350
ลาบเหนือ
ผมก็วางรอบ
พิเศษ หนังหมูครับ มื้อเที่ยงครับที่ Lampang ครับเป็นเป็ดครับ อร่อยครับ
ไม่ผิดหวังนี่เป็ด
อร่อย
เฮ้ยเสียง
เป็ดจะไม่กิน
เสียงไม่ได้คลิปอยู่แล้วดูด
<laughs> แล้วก็นี่ครับชิมเป็ดย่างอาเฉินรีบกินครับเดี๋ยวมันจะไม่นิ่มเอาลุยเลย
เอาพี่
น้ำนี่คือเราไปจิ้มเหรอ
จิ้มน้ำจิ้ม
ราดพี่
เอาราดเหรอ
ราดเลยตักราดเลยครับ
อ๋อมาถึงน้ำนี่
นี่มีช้อนไม่
ช้อนตัก
อ๋อแล้วแต่พี่ราดอย่างนั้นก็ได้สะดวกดี
เหรอ อร่อยนะเผื่อใครชอบจิ้มนะ
ใส่คลิปนี้โดนด่าแน่ๆเลย
ใช่
ราดอีกแล้วไม่ตัก
อะไร
ข้าวอร่อยหมูกรอบก็อร่อย
เป็ดอร่อย ไม่เหนียวอ่ะปกติแค่
นุ่มนะ
ปกติเราแค่เนี่ย แค่พวก กระดูกเนี่ยยาก
เขามีสูตรเขาเนาะ
อืม นุ่มอร่อย
อร่อย นี่ครับลองชิมต้มตำดูฮะ
ลาบอร่อยดีครับลองดี
หลับ ถ้าอีกก็ เอา
จริงมันต้องลาบดิบเนาะ
ใช่ อย่างที่บอกจริงอ่ะน้ำปลาร้านี่กำลังดีไม่เข้มเกินไป อร่อยนะกินชิวๆมื้อเที่ยงกลับไปทำงานเพื่อนร่วมงานก็ไม่ว่าปากเหม็น อร่อยครับ นี่หมูกรอบ เค้ก เบียร์ผมด้วยนี่
อ่ะโอเค
กินกับผมด้วยผม
ฮะ
ถ้าไม่พอกินผมอีก
ไม่เอาไม่เอา
ผมกลัวอ้วน
ไม่ต้องกลัวหรอกมันสายไปแล้ว
ก็อร่อย
ไม่ได้พี่ยกไปแล้วผมกลัวติดเชื้อบ้า
เนี่ยครับถ้าเกิดว่าเอา หมูกรอบนี่นะ ไปผัดกะเพรานะ สุดยอด แต่ผมชอบให้ ไอ้ตรงหนังมันกรอบน้อยกว่านี้นิดนึงนะ แต่ว่า
เดี๋ยวโจ้เบี้ยงเหรอครับผมวิ่งไปซื้อ
โอ้ยไม่ยังครับ
มัน
เป็นยังผมท่องเป็นยังโจ้หรือร้านโจ้อุดหนุนร้านโจ้เลย อุดหนุนร้านโจ้เลยเดี๋ยว
เอาเลย
อะไร
ไม่เกี่ยวกับ MrHotsia ครับถ่ายไปเถอะ เขาเชิญดูดออกด้วยนะอยากโดนด่าเชิญผมไม่กลัวหรอกผมไม่โดนด่า
อร่อยครับ
อ่ะ
เจ็ดสีดีเลยมุมเนี้ย
แสงเข้าเลยนะพอดี
แสงก็ดีแสงสื่อมือซ้าย
มันดีมันดี
ตรงนี้แมงวันไปหน่อยครับต้องรีบกินตรงที่แมงวันตอมแล้ว แน่นอนครับถ้าเกิดเป็นส้มตำก็ต้องมี
ผมจะไม่ใช่ช้อนหรอกผมเอาช้อนหรอกครับ ตักราดเฉยๆ ประเดี๋ยวมันจะแรง
กินแบบข้าวปั้นครับ
เนี่ยผมบอกว่า
พี่ชิมลาบ
กินแล้ว ลาบเนี่ย กินแล้วอร่อยอยู่
เผ็ด
เดี๋ยวที่มือที เนื่องจากว่าเป็นอาหารที่ผมกินประจำ
อืม
ถ้าเป็นลาบเหนือเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่า บ้านผมอะลาบเหนือลาบอีสานกินประจำไป
พี่ลาบเหนือ original พี่ต้องกินดิบกล้ากินเปล่า
มีคลิปอยู่บางคลิปก็กิน
ลาบไก่ยังกินดิบเลยมันหัว
มันไม่น่ากลัวหรอก กินแล้วก็ถ่ายไปยากจบกลัวอะไร
หนังหมูดี มันเหมาะกับนั่ง ชิวๆกันไปนานๆกินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
คุยไปเรื่อยๆ
คุยกัน
แล้วอย่างอาหารบางอย่างเนี่ยรีบกินไม่อร่อยนะอย่างลาบเนี่ย
พี่ก๊อฟ
เป็น
เชื่อผมว่าพี่อย่ารีบวันนี้
ประเพณีจริงๆแล้วเนี่ยของลาบเนี่ย เวลาเขาเข้าครัวเนี่ยนะ เตรียมเครื่องอย่างลาบเนี่ยมาสับคนหนึ่งสับเนื้อคนหนึ่งต้มเครื่องในนะครับ พอต้มเครื่องในเสร็จก็ปาด
โดนขิง มันได้ไงวะ
หนังนิดนึงแล้วก็
เดี๋ยวต้องดูตัวก่อน
กินไป
เดี๋ยวออก เป็นนะครับผม
แล้วก็เข้าครัวไปก็คุยกันไปจิบเหล้ากันไปนะเป็นวิถีชีวิต เรื่องราวของลาบมันจะต้องเดินช้าๆนะครับ ส่วนส้มตำเนี่ยแน่นอนก็คือกินเร็วตำเร็วเดี๋ยวกิน ซุ่มกัน มื้อเที่ยงมื้ออะไรเขาตำแล้วก็ญาติเยิดมากันหลายคนใส่ถาดแล้วตอนหลังนี่ตำถาดขึ้นมาดังแต่จริงๆก็กินกันมานานแล้วครับ มีเครื่องเคียงอะไรต่างๆกินเป็นส้มตำ อารมณ์ของส้มตำจะเร็วกว่า ส้มตำนี่คลายเครื่องด้วยนะถ้าเกิดว่าตำเสร็จแล้วก็ซื้อกลับไปกินเกินครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงคลายเครื่องจะไม่อร่อย ก็เป็นอีกสูตรหนึ่ง ส่วนเป็ดนี่จะต้องกินร้อนๆครับ ก็ลงตัวนะครับผมก็กินเรื่อยๆแต่ว่าวันนี้ผมกินมา3 ชามแล้วนะ ก็อิ่มผมคงจะได้แค่ชิมธรรมดาแล้วก็คุยกันไปนะครับ เรื่อยๆถ้ารีบกินมันก็จะไม่อร่อยหมูกรอบนี่ผมถ้ามีพริกในผัดกะเพราหมูกรอบกินอร่อยมากหมูกรอบโอเคนะครับอร่อย ก็ ขอบคุณนะครับคลิปนี้ขอบคุณคุณอาทิตย์เครือโลมานะครับแฟนคลับอยู่ที่ Lampang ที่พามากินร้านส้มตำร้านนี้นะครับแล้วก็พามากิน ตั้งแต่เช้าก็มีก๋วยเตี๋ยว
โกลัน
โก ลันเหรอ
โกลันครับ
โกลันแล้วก็มีข้าวซอย
ป้าบุญ
ป้าบุญแล้วก็มาที่ร้านส้มตำข้างวัดศรีชุมนะครับสามที่ขอบคุณมากครับ ครับคุณอาทิตย์เครือโลมานะครับผม MrHotsia เที่ยวกระจายครับขอจบคลิปในนี้รู้สึกมือผมจะสั่นๆนะครับวันนี้ เป็นไรวะ
ผมจะชอบแบบชื่อร้าน